เดี๋ยวเรามาดูการบ้านก่อนเนาะนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คือจริงๆแล้วภาษาเกาหลีกับภาษาไทยจะมีต่างกันบ้างเล็กน้อย ตอนที่ครูแก้ครูยึดจากคำแปลภาษาไทยเนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น้องเจนนี่ต้องการจะพูดนะคะอ่ะ จุดที่หนึ่งนะคะ จุดที่หนึ่งก่อนเลยนะ เวลาเราเขียนเล่าเรื่องเขียนไดอารี่ มันถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะนะเพราะฉะนั้นจะต้องใช้รูปอดีตด้วยเนาะนะคะส่วนมากต้องใช้รูปอดีตนอกจากอะไรที่มันเป็นความจริง อย่างเช่น วันเกิดอย่างเงี้ยมันเป็นความจริงใช่ไหมเราไปทำอะไรแล้วบ้างนะคะ ต้องผันอดีตด้วยจะมีบ้างที่ผันเป็นรูปปัจจุบันก็อันนี้ให้ระวังด้วยเนาะนะคะ อ่ะ แล้วก็อันนี้ถ้าจะใช้รูปสุภาพก็ใช้รูปสุภาพให้หมดนะคะ อย่างเช่น นากับชออะไรอย่างเงี้ยนะคะปิดก่อนเนาะนะคะ ถ้าจะใช้รูปโยก็ใช้โยให้หมด ใช้นาใช้ชอให้มันเหมาะสมกันนะคะ ดูเรื่องระดับความสุภาพด้วยนะคะ ดูเรื่องระดับความสุภาพเนาะนะคะ เดี๋ยววันนี้ดูอันนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวครูจะสอนเป็น เรื่องการเขียนที่เขาเรียกว่านีอึนนึนดา มันจะเป็นภาษาที่ใช้ในการเขียนมากกว่าเนาะ เดี๋ยวมาดูเรื่องนี้นะคะ ยังไงตอนสอบ TOPIK 2อ่ะ ก็ต้องฝึกเรื่องนี้ไว้เพราะว่าปกติ TOPIK 2มันจะใช้เรื่อง비읍니다 습니다ในการเขียนหรือไม่ก็บังคับไปเลยว่าให้ใช้니은 는다ในการเขียน ส่วนมากเขียนรายงานเขาใช้니은 는다กันเยอะนะคะอ่ะก็เดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กัน แล้วก็เวลาที่เหลือเหลือเท่าไหร่ก็ไปดู TOPIK 2การฟังเล็กๆน้อยๆนะคะ โอเคเนาะ อ่ะมาดูกัน นะคะ ก็อันนี้มาเริ่มจากวันเกิดเนาะจริงๆจะใช้เป็นนาอึยก็ได้เพียงแต่มันจะไม่match กับระดับความสุภาพของทั้งภาษาที่เขียนนะคะ ก็ควรเปลี่ยนเป็นชออึยอันนี้น่าจะดีกว่าเนาะนะคะอ่ะนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะนาอึยจะเปลี่ยนเป็นชออึยหรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นเช
เช
ไปเลยนะคะเว้ยชอเนาะชอ อ่ะนะคะ อ่ะโอเคเนาะ คราวนี้นะคะ 생일이에요เนี่ยดูตรงนี้นิดนึงนะคะ มันต้องเป็น e a o นะ
เอโย
e a o อันเนี้ยน่าเสียดายเพราะว่าจริงๆ ระดับน้องเจมี่ไม่ควรผิดอะไรแบบนี้แล้วเนาะนะคะคำนามมีตัวสะกดใช่ไหมสำหรับอีดานะคะคำนามมีตัวสะกดใช้ e a o คำนามไม่มีตัวสะกดใช้ e o นะคะสำหรับรูปปัจจุบันเนาะ สำหรับรูปอดีตนะคะ จะเป็นคำนามมีตัวสะกดใช้ e o s o
이었어요
แล้วก็คำนามไม่มีตัวสะกดจะใช้ยอซอโย
였어 요
นะคะ อันนี้น่าเสียดายเนาะนะคะ ก็ตรงนี้เนาะ 생일이에요 생일이 에 요
이 에 요
นะคะอ่ะคราวนี้ดูตรงนี้นิดนึงเนาะ นะคะ 저는 친구에게 อันนี้ไม่ได้เนาะเวลาเราเชิญใครนะคะ คนที่ถูกเชิญถือว่าเป็นกรรมของประโยคนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น친구를
를
นะคะมาดูตรงนี้เนาะเป็น친구를 초대해서 นะคะ
초대해서
เราเชิญแล้วก็ไปทำอะไรด้วยกัน ใช่ไหมนะคะ คือต้องเชิญก่อนถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะกิริยาหลักคือเชิญแล้วก็ไปทำอะไรถูกไหมคะ มันก็เลยต้องเป็น친구를 초대해서 อันนี้ไม่ใช่เหตุผลนะคะ 아 어 서 มี 2ความหมายใช่ไหมนะคะหนึ่งก็คือเป็นเหตุผลก็ได้ข้างหน้าเป็นเหตุข้างหลังเป็นผล
해서 초 대 하 고
อันที่สองคือเรื่องของการลำดับเหตุการณ์ก็ได้ใช่ไหมคะนะโอเคเนาะ초대해서นะคะ เสร็จแล้วก็ถึงจะไป영화를 보고 ทำเหตุการณ์นี้ก่อนนะคะ แล้วก็산책을 했어 요 ตามด้วยเหตุการณ์ที่2นะคะ
했 어 요.
산책을 했어요 ตรงนี้นะคะ สามารถจะเขียนย่อเป็น 산책했어요 ก็ได้เนาะ
산책 했 어요.
นะคะอ่ะมันจะกลายเป็น영화하고 산책을 초대해요 แบบนี้ กลายเป็นเชิญหนังและเดินเล่นอย่างนี้ไม่ได้เนาะนะคะ โอเคไหมโอเคเนาะอันนี้เข้าใจเนาะคือต้องเชิญเพื่อนก่อน แล้วสองอันนี้กิริยามันใช้คนละตัวกันนะคะ 영화กิริยาต้องนึกถึง 보다
보 다
산책กิริยาต้องเป็น 하다
하 다
ไม่ใช่초대하다 초대하다ต้องไปอยู่ตรง 친 구นะคะ
사 람
ไปอยู่ตรงเพื่อนนะ
친구
โอเคไหมนะคะกิริยาเนี้ยมั่วหมดเลยผสมกันไปหมดเลยนะคะเขามีกิริยาของเขา영화를 보고
보
감상하다อะไรก็ได้นะ แต่ไม่ใช่초대하다นะคะ산책을 하다อันนี้ต้องใช้อันนี้เนาะ
이게 액션은 세 개인데 동사 하나밖에 없어가지고 에러가 생긴 거예요.
นะคะ นะคะคือ
초 대하고 보고 하는 게 세 개인데.
พี่โสบอกว่าคือต้องแบ่งให้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราต้องการจะพูด3อย่างแล้วเหลือกิริยาเดียวแบบนี้ไม่ได้นะคะ เรามี3 action ใช่ไหม1คือเชิญเพื่อน2คือดูหนัง3คือเดินเล่น มันก็ต้องมีกิริยา3ตัวนะ เสร็จแล้วก็ไปใส่คำสันธานไปใส่ลำดับเหตุการณ์อะไรให้ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่หนังกับเดินเล่นใช้กิริยาเชิญด้วยกันแบบนี้แล้วก็เพื่อนด้วยอันนี้ไม่ได้เนาะอันนี้เข้าใจเนาะนะคะ อันที่1ก็ดูให้มันถูกต้องเนาะต่อมานะคะอันนี้ดูประโยคนี้เนาะ저는 지 하 철역 에 서
지 하철 역 에서 친구를 만나기로 약속했어요.
อันนี้เนาะก็เอามาจากในภาษาไทยนะไปเปรียบเทียบกับตรงนี้เอาเนาะพี่แปลจากภาษาไทยกลับไปนะคะโอเคเนาะอันนี้นะเขียนเป็น친구랑 만나는 지하역에서 약속해요นะคะ เราต้องบอกก่อนใช่ไหมว่าภาษาไทยเนี่ยนะคะ อันนี้บอกว่าฉันกับเพื่อนนัดเจอกันที่สถานีรถไฟใต้ดินถูกไหมฉันกับเพื่อนนัดเจอกันที่สถานีรถไฟใต้ดินแปลว่าสถานีรถไฟใต้ดินอันนี้เป็นสถานที่ต้องเป็น지하 철역
철 역
에서แล้วนะ
에 서
นะแล้วก็ฉันกับเพื่อนเป็นประธานอยู่ด้วยกันใช่ไหมนะคะแล้วก็ตัดสินใจที่จะเจอกันเนี่ยนะ 만나기로 약속했어요 ก็คือ 기로 하다 นั่นแหละแต่เราเปลี่ยนเป็น 약속하다 ก็ได้ใช่ไหม
약속하다.
นะคะก็เหมือนกันเนาะนะคะอันนี้เนาะดูนะ 저는 친구랑 만나는 지하철역 อันนี้มันแปลว่าสถานีรถไฟที่เจอกัน
아직 안 만났어.
แล้วก็สัญญามันไม่ได้โอเคเนาะมันต้องเป็นอย่างเช่นอะไร지하철역ต้องเป็นอย่างอื่นนะคะนะและอย่างหนึ่งแล้วไม่ได้เจอกันไม่งั้นมันจะเป็นรูปปัจจุบันน่ะนึกออกใช่ไหม만나는ต้องเป็น읽는 책หนังสือที่กำลังอ่านอยู่만나는 지하철역มันจะต้องเป็นแบบสถานที่ที่เราทำประจำอ่ะ다니는 학교อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันไม่ได้อ่ะเนาะอันนี้มันไม่ได้
약속을 하고 만나는 거라서 순서가 안 맞아요.
นะคะ เพราะว่าเรา ต้อง ความหมายมันไม่เหมือนกันคือเรานัดกันก่อนแล้วก็ไปเจอกันถูกไหมไม่อย่างนั้นต้องพูดว่าเป็นแบบ자주 만나는 지하철역อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรานัดเจอกันที่สถานีรถไฟใต้ดินที่เราเจอกันบ่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ
예전에 만났던 옛날 걸 쓰거나.
หรือแต่ก่อนก็ได้ใช่ไหม예전 만났던 지하철역คือเป็นสมัยก่อนเป็นรถไฟใต้ดินที่เราเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ยได้นะคะแต่ไม่สามารถใช้เป็นรูปปัจจุบันสถานีรถไฟที่เราเจอกันแล้วก็นัดอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่าลำดับมันไม่ถูกใช่ไหมอันนี้คือเรานัดที่จะเจอกันที่สถานีรถไฟใต้ดินโอเคนะคะไม่ได้บอกเลยไม่ได้มีคำอธิบายอะไรเกี่ยวกับสถานีรถไฟใต้ดินเลยว่าเป็นสถานีรถไฟใต้ดินแบบไหนเรานับจากเราดูจากภาษาไทยใช่ไหมที่สถานีรถไฟใต้ดินแค่นั้นไม่ได้บอกว่าสถานีรถไฟใต้ดินที่เราเจอกันบ่อยๆสถานีรถไฟใต้ดินที่สมัยก่อนเราเคยเจอกันสถานีรถไฟที่เราเคยเจอกันแล้วหรือสถานีรถไฟที่เราเจอกันครั้งแรกอะไรไม่ได้อธิบายไม่ได้มีคำอธิบายคำว่าสถานีรถไฟเลยอันนี้โอเคเนาะนะคะก็เลยต้องเปลี่ยนเนาะอันนี้เข้าใจเนาะประโยคนี้นะคะประโยคนี้เข้าใจนะประโยคที่3เนี่ยนะคะโอ้ยคราวนี้มาดูกัน
ครับ ตรงกิโลนี่มันคืออะไรล่ะครับมันนากิโล
เราเรียนไปแล้วนะคิโรฮาดาจำได้ไหม
기로 하다.
ที่เป็นเรื่องของการตัดสินใจจำได้ไหมคะ
อ๋อ
อยู่ใน
동사.
อ๋อครับครับ
การบ้านของเราด้วยนะคิโรฮาดาที่ครูบอกว่าปกติมันจะต้องเป็นรูปอดีตเพราะว่า
ครับ ครับ
เหตุการณ์ที่เราตัดสินใจเหตุการณ์ที่เราตั้งใจว่าจะทำอะไรมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำไปแล้วส่วนมากก็จะเป็น
네.
plan เป็นนัดอะไรอย่างเงี้ย하다มันก็สามารถเปลี่ยนเป็น 약속하다ความหมาย
그 약속했다 예.
ก็ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเราตัดสินใจว่าจะทำอันนี้เรานัดว่าจะไปทำอันนี้ก็คือเรามีนัดเราสัญญากันว่าจะไปทำอันนี้มันก็ความหมายเหมือนเดิมถูกไหมคะเนาะคราวนี้มาดูกัน ประโยคต่อมานะ
친구를 만났을 때 저하고 친구는 아직 밥을 안 먹어서 너무 배고팠기 때문에 지하철역 안에 있는 식당에서 국수를 먹었어요.
อันนี้ภาษาไทยกับภาษาเกาหลีน้องเจมี่ก็เขียนมาต่างกันเหมือนกันนะ
배고프다는 말
อันนี้เป็น 만날 때นะ 저는 친구랑 아침에 밥을 안 먹기 때문에 อะไรเนี่ยนะคะ ช่างอันเนค่ะอันนี้ก็คือมันไม่ได้มีเหมือนที่เขียนในภาษาไทยนะ ดูตรงนี้เนาะภาษาไทยจะเขียนว่าทั้งฉันกับเพื่อนยังไม่ได้กินข้าวและหิวมากๆด้วยใช่ไหมนะคะ แล้วเราก็กินราเมนในสถานีรถไฟใต้ดินอ่ะโอเคนะคะ แล้วก็ค่อยเดี๋ยวมาดูกันว่าคุยเรื่องอะไรอ่ะดูตรงนี้เนาะนะคะนะเหตุการณ์ที่เจอกันเนี่ยเหตุการณ์นี้จบสิ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นต้องเป็น만났을 때
네.
โอเคไหมเจอเพื่อนนะคะ เพื่อนถือว่าเป็นกรรมของประโยคถูกไหมคะ친구를 만났을 때ตอนที่เจอเพื่อนโอเคเนาะไม่ใช่만날 때นะคะ만날 때เป็นรูปปัจจุบันนะโอเคไหม만났을 때เหตุการณ์นี้จบขึ้นไปแล้วนะคะนะอ่ะคราวนี้ตรงไหนเนี่ย저하고 친 구 는 아 직 밥 안 먹어서นะคะเพราะว่ายังใช่ไหมอันนี้
친 구는 아직
อาอซเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวนะก็เลยหิวมากๆนะคะตรงนี้เนาะ아침에 밥을 안 먹기 때문에ตรงนี้มันจะไม่มีคำว่าหิวที่น้องเจมี่เขียนมาในภาษาไทยอ่ะน้องเจมี่บอกว่าเพราะยังไม่ได้กินข้าวจึงหิวอย่างเงี้ยนะคะโอเคไหมนะแล้วก็คำว่ายังอ่ะจะต้องมีคำว่าอาจิ
아 직 안
ใช่ไหมอาจิอันจุดจุดจุดใช่ไหมคะก็ไม่ได้ใส่ตรงนี้เข้าไปตรงนี้น้องเจมี่เขียนมาว่าอาชิเมะแต่ว่าในภาษาไทยไม่ได้เขียนมาแต่ไม่เป็นไรหรอกอยากจะเขียนเพิ่มเข้าไปจะระบุว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าหรืออะไรก็ได้นะคะเป็นการระบุช่วงเวลาใช่ไหมก็โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าพี่ยึดจากภาษาไทยเป็นหลักนะตอนที่แปลให้นะคะก็มีคำว่ายังใช่ไหมแล้วก็ไม่มีคำว่าหิวมากๆ너무 배고팠 기 때 문 에 ใช่ไหมคะอันนี้ที่เขียนไว้ในภาษาไทยเนาะนะคะอ่ะคราวนี้เสร็จแล้วเนี่ยบอกว่ากินข้าวที่ร้านอาหารที่อยู่ในสถานีรถไฟใต้ดินใช่ไหมมันต้องเป็นเอาคำเนี้ยนะมาขยายคำว่า식당โอเคไหมคะ지하 철 역 안 에 있 는
봤 기 때 문 에 전 역 안 에 있 는 식당
เป็นร้านอาหารที่อยู่ในรถสถานีรถไฟใต้ดินถูกไหมคะนะอันนี้เป็น식당은 안에 지하철역에서อันนี้ไม่ได้นะคะมันไม่ได้เนาะอย่างเขาไม่ใช่กรรมของประโยคนะคะเราไม่ได้ไปสร้างเราไม่ได้ไปทุบเราไม่ได้ไปถ่ายรูปไม่ได้คือมันไม่ใช่กรรมของประโยคอะนะคะนะอันเนี้ยคือมันเป็นแค่สถานที่ถูกไหมคะเอซอมันต้องอยู่หลัง식당ถูกไหมเพราะเรากินข้าวที่식당แล้วอันเนี้ยต้องมาขยายคำว่า식당โอเคไหมคะนะมันเลยต้องเป็น지하철역 안 에 있 는 식 당 에 서
안 에 있 는 식 당 에 서
ถูกไหมคะเรากลับทำกิริยา먹었어요ที่식당 지하철역 안에 있는แค่มาขยายเฉยๆอันนี้เข้าใจไหมคะ นะไม่ต้องใช้เป็น 가서 국수를 먹었어 คือจริงๆต่อให้ใช้เป็น
에 서 가 서
에서 가 다 มันก็ไม่ได้อยู่ดีอะ
가서
에서 가다 ก็ไม่ได้อยู่ดี แล้วใช้กริยาเป็น 가다 ยิ่งไม่มีกรรมเข้าไปใหญ่เลย มันก็ไม่ทุกอย่างมันไม่ได้เลยอะนะคะ โอเคเนาะนะกรรมเดียวที่ถูกต้องคือ 국수를 먹었어요 อันเนี้ยโอเค โอเคเนาะนะคะ อย่าลืมเนาะ 에서 ดูนะคะ สถานที่เป็น 에서 กริยาเป็น 먹었어요 โอเค ถ้าเราจะใช้ 가다 ต้องเปลี่ยนเป็น 에 가 서 먹다 먹었 다 อย่างเงี้ยโอเคไหมนะคะนะถ้าจะเปลี่ยนกริยาเป็น
서 먹
가다 มันจะต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนตัวบ่งชี้สถานที่ด้วยนะคะอ่ะคราวนี้ประโยคต่อมานะคะ
저는 친구하고 국수를 먹으면서 오늘 계획을 이야기했어요.
นะคะ 다 가
먹 다가
คือมันต้องเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่จบแล้วก็เกิดอะไรขึ้นกระทันหัน เช่นเรายังกินข้าวอยู่กินไม่เสร็จ มีโทรศัพท์โทรแทรกเข้ามา เรากำลังดูหนังอยู่ อยู่ดีๆมีคนมากดกิ่งแทรกเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ หรือเรากำลังเรียนอยู่อยู่ดีก็เกิดเผลอหลับไปเลย เหตุการณ์เกิดแทรกขึ้นมา หรือเหตุการณ์หนึ่งจบแล้วทันทีแล้วทำเหตุการณ์ต่อ เช่นลงจากรถเมล์แล้วก็ไปต่อรถไฟใต้ดิน ตรงไปเสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาก็คือไม่ใช่ให้ตรงไปตลอดนะ ไม่ใช่ให้ตรงไปตลอดเสร็จแล้วเลี้ยวขวานะคะ หรือนั่งรถเมล์ก็ไม่ใช่นั่งไปจนสุดปลายทางไหนไม่รู้ให้ลงไปต่อ BTS อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบเนี้ยใช้ 다가 อันเนี้ยน้องเจมี่จะพูดว่าในขณะที่ในระหว่างภาษาเกาหลีใช้คำว่า 으 면서
으 면 서
แกมมา 으면서 คือระหว่างในขณะที่นะคะ เพราะฉะนั้นในระหว่างในขณะที่กินราเมงก๋วยเตี๋ยวไปด้วยเนี่ยนะคะ ก็คุยเรื่องแผนการใช่ไหม มันไม่ใช่여행 계획นะ ในภาษาไทยถือว่าเป็นแผนวันนี้เฉยๆใช่ไหม여행นะคะ ต้องเป็นแบบการท่องเที่ยวจริงๆ ต้องเป็นแบบนอนพักโรงแรมไหนหรือแบบไปท่องเที่ยวจริงๆอะนะคะ ถึงจะว่า여행นะคะ จริงๆเป็นแค่오늘 계획ก็ได้ก็เป็นแผนการของวันนี้ก็โอเคแล้วนะคะ โอเคเนาะนะ이야기했어요สามารถย่อได้เป็น얘 기 했어 요 แบบนี้ก็ได้นะคะ
얘기 했 어 요.
โอเคเนาะคราวนี้มาดูต่อนะคะ
그리고 저하고 친구는 영화를 보는 것 대신 미술관에서 작품을 감상하기로 했어요.
นะคะก็ใช้ 기로 했어요 วางแผนตั้งใจใช่ไหมนะคะ ว่าจะไปทำอะไรนะโอเค저는 친구랑 영화를 안 봐서 อันนี้ไม่ได้เนาะคือนะคะ เราบอกว่าแทนที่ใช่ไหมนะคะ ในภาษาไทยเขียนว่าแทนที่การดูหนังเนี่ยนะคะ เราไปดู งานศิลปะที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะหอศิลป์เนี่ยแทนใช่ไหมคะคำว่าแทนในภาษาเกาหลีใช้คำว่าแทชิน
대신
นะคะคำนามแทชินเช่นผับแทชินคุกซูรึมอกอยโยอะไรเงี้ยนะคะกินก๋วยเตี๋ยวแทนข้าวนะคะนาแทชินโนอะไรเงี้ยนะคะเธอแทนที่ฉันอะไรเงี้ยนะคะนะแทนที่การไปดูหนังใช่ไหมยองควาเรโพเนนแทชินนะคะเป็นกริยาก็ได้เนาะ
보 는 대 신 을 읽 는 대신
นะก็เป็นเนียนแทชินนะคะหรือเป็นคำนามแทชินไปเลยก็ได้นะนะคะอันนี้ต้องเราก็ทำมันเป็นกริยาใช่ไหมดูหนังนะคะแทนที่การดูหนังแทนที่ดูหนังเนี่ยนะคะเราก็ไปทำอันนี้แทนใช่ไหม미술관에서 작품
작품을
นะคะ
감상하기로 했어요.
อันนี้ 작품หมายถึงผลิตภัณฑ์สิ่งของ masterpiece อะไรก็ได้เนาะนะคะแล้วก็ใช้감상하다ใช่ไหมอันนี้โอเคเนาะไปชมแบบ appreciate ใช่ไหมคะนะอันนี้โอเคเนาะนะคะใช้ 에서ใช้กริยาเป็น감상하다แล้วก็บวกแกมมากิโลแฮตซอโยบ่งบอกการตัดสินใจอันนี้โอเคเนาะนะคะ
그 후에는 친구하고 서점에서 새로운 만화책을 보고 백화점에서 구경했어요.
มาดูกันนะคะหลังจากนั้นนะคะ 서점에서อันนี้นะคะเราต้องดูก่อนเนาะนะ 서점에서ตรงนี้เนี่ยกริยาเป็นดูหนังสือเพราะฉะนั้นเราเช็คก่อน 에서 보다โอเคกริยาโอเคอยู่นะนะคะใช้ 에서กับ 보다อ่ะโอเคอยู่นะคราวนี้นะคะน้องเจมี่ต้องเข้าใจว่าภาษาเกาหลี adjective มันอยู่ข้างหน้าคำนาม 새로운จะมาอยู่หลัง만화책ได้ยังไงถูกไหมแบบนี้ผิดนะคะโอเคเนาะมันต้องเป็น 새 로 운 만 화책
새 로 운 만 화 책
โอเคไหม 새로운 만화책 새로운มาขยาย만화책ใช่ไหมเหมือนเราพูดว่า예쁜 여자อย่างเงี้ย귀여운 아이ใช่ไหมเราไม่ได้พูดว่า여자 예쁜ถูกไหมคะนะเราพูดว่า예쁜 여자เนาะอันนี้ก็เหมือนกัน 새로운 만화책นะคะ 보고คำว่าเดินชมในภาษาเกาหลีแบบเดินเล่นอย่างเงี้ยนะคะคือ산책คือมันเป็นเดินแบบเน้นที่การกระทำเดินจริงๆเช่นไปเดินในสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดินจริงๆเรียกว่า산책เดินแบบเดินดูเดินชมอ่ะนะคะเขาใช้คำว่า구경하다
구경하다.
นะแบบเดินในห้างเดินเดินดูเดินในพิพิธภัณฑ์เดินชมวิวเดินชมในเมืองอ่ะไม่ได้เน้นที่การเดินนะคือแบบดูอ่ะเดินดูอย่างเงี้ยเขาใช้คำว่า구경하다โอเคนะคะ구경했어요นะโอเคเนาะอ่ะคราวนี้นะคะอีกประโยคเนาะ
저녁에 친구하고 맥주를 사서 마시고 길 옆 식당에서 음식을 같이 먹었어요.
ยังมองไม่เห็นคีเลยเนาะ
길 옆에 있는 식당.
อ่ะโอเคนะคะ คราวนี้มาดูเนาะหลังจากนั้นตอนเย็นเนี่ยนะคะ อันนี้นะคะจริงๆ ดูจากภาษาไทยเนาะน้องเจมี่เขียนว่าช่วงเย็นซื้อเบียร์ไปนั่งดื่มนะคะ นะเราก็จะตัดอย่างนี้ก่อนไปนั่งดื่มก่อน และทานข้าวที่ร้านอาหารริมทาง คือเราไม่มั่นใจว่าน้องเจมี่หมายถึงดื่มที่ไหนแต่ถ้าเกิดมีตัดคำว่าและอย่างนี้คนอ่านเขาจะตัดที่ประโยคนี้ประโยคที่1นะคะ
그러니까 따로 따로
เสร็จแล้วก็ใส่ตัวสันธาน แล้วก็เชื่อมประโยคที่2แปลว่าการดื่มเบียร์กับการกินข้าวไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่เดียวกันนะ ถ้าน้องเจมี่จะเป็นสถานที่เดียวกันต้องบอกว่าไปนั่งดื่มเบียร์ที่ร้านอาหาร คือต้องมีระบุสถานที่ไม่อย่างนั้นที่จะตัดถือว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแยกกันนะคะ โอเคไหมนะก็เลยแปลเป็น นะคะอ่ะก็เลยดื่มเบียร์ก่อน사서 마시고 นะคะ
고
ดื่มซื้อแล้วก็ดื่มและตามภาษาไทยเลยนะใช่ไหมตอนเย็นซื้อเบียร์ดื่มและใช่ไหมคะร้านอาหารริมทาง길 옆ใช่ไหมนะคะจริงๆจะเขียนให้มันยาวขึ้นเป็น길 옆에 있는 ก็ได้แต่ว่า
있 는
ไม่ต้องเขียนก็เข้าใจได้อยู่ถูกไหมคะ길 옆 식당ก็เข้าใจได้ว่าเป็นร้านที่อยู่ริมทางเนาะเสร็จแล้วเนี่ยก็음식을 같 이 먹 었 어 요 แล้วก็กินอาหารด้วยกัน
같 이 먹 었 어 요.
อ่ะเสร็จแล้วก็กลับบ้านใช่ไหมคะไม่ต้อง사서 같이 먹었어요ก็ได้เนาะนะคะนะก็กินคือในร้านอาหารมันก็ต้องซื้อก่อนอยู่แล้วมันเป็น sense น่ะเนาะนะคะไม่ต้องซื้อก่อนแล้วก็กินก็ได้เนาะก็คือสามารถใช้เป็น같이 먹었어요ได้เลยใช่ไหมคะ นะแต่อันเนี้ย맥주하고 음식을 같이 먹었어요ตรงนี้ จริงๆถ้าจะให้ถูกจริงๆ맥주กับ음식ก็ใช้กริยาคนละตัวกันแล้วก็เว้นวรรคไม่ถูกด้วยนะคะจริงๆ맥주ต้องใช้마시다ใช่ไหมนะคะ음식ต้องใช้먹다นะคะแต่ว่าจากที่เขียนถ้ายึดตามภาษาไทยดื่มเบียร์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนถูกไหมนะคะแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่เดียวกัน นะเสร็จแล้วนะคะ그리고 집에 돌아 가 요 แบบนี้ก็ผิดเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไปแล้วต้องเป็น돌아갔어요เป็นรูปอดีต
돌 아 갔 어요.
อันนี้พอโอเคไหมคะพอเข้าใจไหมว่าผิดเพราะอะไรบ้าง
อ่าโอเคครับเมื่อคืนเหมือนผมนั่งนั่งดูเบื้องต้นแล้วก็พอเข้าใจใช่เหมือนก็ช่วยได้เยอะเลยครับ
โอเคเนาะนะคะก็จะมีเรื่องของตำแหน่งในการวางกริยานะคะแล้วก็ กริยาหายอันที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะคะให้จำไว้เลยเนาะถ้าเราในหัวเราจะมีกริยา2อย่าง3อย่างก็เขียนให้ครบนะคะเขียนคำนามเขียนกริยาแล้วก็เอาตัวสันธานอะไรมาเชื่อมให้เรียบร้อยนะคะดูว่าเหตุการณ์ไหนเกิดก่อนเกิดหลังเหตุการณ์ไหนเกิดที่สถานที่เดียวกันหรือเกิดคนละสถานที่อะไรอย่างเงี้ยก็แยกให้เรียบร้อยนะคะโอเคเนาะแล้วก็เหตุการณ์พวกนี้ไม่มันเป็นเหตุการณ์ที่จบไปแล้วต้องผ่านอดีตนะคะอ่ะ
โอ อืม
คราวนี้มาดูนีอึนนึนดากันนิดนึงนะคะปกติแล้วการเขียนไดอารี่เนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้รูปโยกันนะคะไดอารี่แล้วก็การเขียนอาจจะเป็นหนังสือเรียนก็ได้นะคะหรือเขียนสูตรอาหารหรือเขียนอะไรที่แบบ เขียนไว้อ่านเองรายงานหรือที่เป็นแบบความจริงอะนะคะ คือมันจะไม่ได้มีระดับความสุภาพนะ มันไม่ใช่รูปรากศัพท์นะคะ ลงท้ายด้วยดา แต่มันไม่ใช่รากศัพท์ มันไม่ใช่ดาเฉยๆแบบนี้นะ มันไม่ใช่รากศัพท์นะคะ มันเป็นรูปที่ผันแล้ว แต่เป็นรูปที่ผันที่ส่วนมากเขาใช้ในการเขียน ใช้ในการพูดได้ แต่ว่าส่วนมากคือต้องพูดแบบ พูดกับตัวเอง หรือพูดกับคนที่เราสนิทมากๆอะนะคะเหมือนเป็นการพูดเตือนอย่างเช่น โอ้รถมาแล้ว โอ้แม่มาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมโอ้วันนี้หนาวจัง คือเธออยากตอบก็ตอบ เธอไม่ตอบก็ไม่เป็นไร เหมือนคันก็พูดบอกตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแต่ไม่สามารถใช้กับคนที่อายุมากกว่า หรือว่าใช้กับคนที่อาวุโสกว่าได้นะ รูปนีอึนดา ส่วนมากใช้ในการเขียนนะคะสำหรับรูปนี้นะคะ อย่างที่หนึ่งต้องแยกก่อนนะ ถ้าเป็นกริยาที่ใช้ v กับ a แยกแล้วกันนะ v ในที่นี้หมายถึงกริยาที่เป็นการกระทำเลยนะคะ กับอันนี้หมายถึงพวกคำคุณศัพท์ หรือเป็น v ที่เป็นแบบเป็นกริยาบอกลักษณะ โอเคไหมนะคะ ที่ภาษาเกาหลีเขาเรียกกันว่าซังเททงซาเอ้ยทงจักทงซา
동 작, 동사,
นะคะทงจักทงซากับซังเททงซา อันนี้คือกริยาบอกการกระทำกับกริยาบอกลักษณะบอกสภาพ
상, 상태 동사,
นะบอกลักษณะบอกสภาพแบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนพวกคำคุณศัพท์นั่นแหละใช่ไหมเช่นสวยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูกันนะ อันนี้นะคะกิริยาที่เป็นการกระทำอ่ะมันจะใช้กับนีอึนนึนดา
니은 는다,
กิริยาที่บอกลักษณะบอกสภาพมันจะใช้ดาเฉยๆ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้ากริยามีตัวสะกดใส่
는 다,
นึนดา กิริยาไม่มีตัวสะกดใส่นีอึนดา
니은 다,
นะคะ ถ้าเป็น adjective ก็คือใส่ดาเฉยๆ ไม่ต้องสนใจตัวสะกด
리을,
นะคะ ยกเว้น <laughs> เรื่องเดิมๆ ยกเว้นลีอึลตัวสะกดนะคะ ให้ตัดลีอึนทิ้งก่อนนะ แล้วก็ถือว่าไม่มีตัวสะกด ถูกไหม ก็ใส่นีอึนกลับเข้ามานะคะ
니 은 다, 니 은 다,
อ่ะมาลองดูกันนะ มาลองดูกันนะคะคำว่าหมอกตา
먹 다,
นะฉันกิน ใครกิน อะไรเงี้ยนะคะ เป็นความจริงอย่างหนึ่งเราเขียน จะเขียนว่า
먹 는 다,
มองนึนดา
먹는다,
มองนึนดานะ มองนึนดา
먹는 다,
นะคะ คราวนี้คาดา
가 다,
นะคะ ตัดตาทิ้งนะ ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ มันจะเป็นคันดา
간 다,
โอเคไหม
간다,
นะคะ คันดา โอเคเนาะคำว่าโนลดา
놀다,
ตัดตาทิ้ง มีลีอึนเป็นตัวสะกดเอาออกก่อนนะคะ ถือว่าไม่มีตัวสะกดและเราก็ใส่นีอึนกลับเข้ามาใส่นีอึนดากลับเข้ามา เราก็จะได้นนดา
논 다, 논다,
โอเคไหมนะคะนะนนดานะอ่ะคราวนี้แป๊บนึงนะคะ มันมีคนโทรมาตลอดเลย เดี๋ยวขอรับแป๊บเดียวนะ จะบอกก่อน สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้กำลังสอนอยู่ค่ะ อีกสักชั่วโมงหนึ่งโทรมาใหม่ได้ไหมคะ
อ๋อสักชั่วโมงได้ครับได้ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ โอเค นะคะ โอเค มาดูกันต่อเนาะ adjective นะคะสำหรับ adjective เนาะ อันนี้ไม่ต้องสนใจตัวสะกดเลยนะคะ เช่น 예쁘다
예쁘다.
นะคะ ตัดดาทิ้งก็ใส่ดาเหมือนเดิมก็ได้ 예쁘다เหมือนเดิม
예 쁘다.
นะคะ 예쁘다นะ 귀엽다
귀엽다.
ตัดดาทิ้งใส่ดาก็
귀엽 다.
ได้귀엽다เหมือนเดิม 맛있다อะไรเงี้ยพวกเนี้ยนะคะ
다.
โอเคเนาะ
빨갛 다. 빨갛다.
โอเคเนาะ อันนี้ได้เนาะ
얘가 없 어요.
นะคะ
크다, 크다.
คราวนี้ให้ระวังเรื่องสมมติเป็นเรื่องอดีตนี่คือเรื่องปัจจุบันนะคะนี่เป็นรูปปัจจุบัน ถ้าเป็นรูปอดีตนะคะ ก็เป็นกริยาทุกชนิดเลยนะ
앗, 었다.
จะใช้เป็นรูปอัต
앗,었 다.
ออตตาก็ผันเหมือนเวลาเราผันอดีตอะนะคะเพียงแต่ว่าลงท้ายด้วยอัตออตตานะคะ เป็นคัตตา มอกอตตาเยปอตตา
다, 예 뻤다, 귀 여웠
ควียปอตตาอย่างเงี้ยผันเหมือนตอนเราผันรูปโยปกตินะคะ
다.
เพียงแต่ว่าตัดโยทิ้งเอาดาลงท้ายด้วยดานะคะนะแล้วก็จะเป็นเรื่องของรูปอนาคต
을
เป็นอือดีอึนกอชีดา
릴 것이 다.
นะคะอือดีอึนกอดเป็นเรื่องของอนาคตอยู่แล้วถูกไหมนะคะอือดีอึนกอดเป็นเรื่องของอนาคต แล้วทำไมถึงใส่อีดา เพราะถ้าเป็นคำนามมันใช้รูปอีดา เป็นคำนามมันใช้รูปอีดา คือคำนามมีตัวสะกดใส่อีดา คำนามไม่มีตัวสะกดใส่
다.
ดาโอเคนะคะคำนามมีตัวสะกดใส่อีดา คำนามไม่มีตัวสะกดใส่ดา อือริกอดมีตัวสะกดก็เลยใส่อีดา ก็เลยเป็นอือริกอชีดา
것이 다.
먹을 것이 다
것 이다. 갈 것 이 다.먹을 것이다.
갈 것 이다 อย่างเงี้ย โอเคเนาะนะคะอันนี้พอเข้าใจไหมคะ
พอเข้าใจอยู่ครับ
พอเข้าใจอยู่เนาะจะให้ดูเดี๋ยวไล่ไปดู part การเขียนนิดนึงนะคะสำหรับเดี๋ยวก่อนนะอ๋อซึกิอยู่ข้างนอกอยู่อีกอันนึงแน่เลยอีกถ้า듣기 쓰기 같이 있지
네.
อยู่ไหนเนี่ย อยู่หลังๆอ่ะแบบเนี้ยนะคะ
맨 뒤에 있어요. 응.
ข้อ 51 52 53 เนี่ยนะคะ ลองดูตรงนี้นะ
돌 린다.
ปกติแล้วข้อสอบ TOPIK นะคะ จะใช้รูปนี้นะ จะใช้รูปแบบนี้นะคะ 있다 걸린다 อย่างเงี้ยนะคะ พวกเนี้ยสังเกตนะ
도 달한다.
นะคะ 한다 อย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่เราเขียนน่ะ เราต้องเขียนรูปนี้นะ คือต้องดูรวมๆ ถ้าเกิดว่าเขาเขียนมาเป็นรูปผิบนีดาซึนนีดา เราก็ต้องเขียนเป็นรูป핍니다 습니다นะ ไม่ใช่มา한다อยู่คนเดียวนะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยเขาเขียนเป็นรูป습니다 습니다ตรงเนี้ยแปลว่าเราต้องรู้เลยว่าต้องเขียนรูป핍니다 습니다ตอนตอบ ไม่ใช่มาเขียน요อยู่คนเดียวก็ไม่ใช่นะ โอเคไหมนะคะ อันเนี้ยเขาเขียนรูป니은 는다กัน เราจะมาตอบ습니다อยู่คนเดียวก็ไม่ได้ โอเคไหมก็ดูว่าทั้งประโยคอะทั้ง paragraph เนี่ยเขาเขียนด้วยภาษาระดับไหนนะคะ แต่ข้อสอบยาวๆส่วนมากนะคะ เขาจะให้เขียนรูป니은 는다กันนะคะ พวกเนี้ยส่วนมากเขาจะเขียนเป็นรูป니은 는다กันนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย있다อย่างเงี้ยนะคะ오는데มาเนี่ยอันนี้ไม่มีโอเคก็คือปกติเขาจะให้เขียนรูป니은 는다กันตอนที่เขียน
어 른이 된 다.
นะคะเออเนี่ย된다อย่างเงี้ย
성장한 다.
นะคะ โอเคไหม อันนี้ต้องรู้สำหรับ part การเขียน TOPIK นะคะโอเคเนาะส่วนสำหรับข้อสั้นๆนะก็ดูด้วย ส่วนมากเท่าที่ดูข้อสอบเก่ามา ยังไม่เคยเห็นรูป요นะ ยังไม่เคยเห็นรูป요นะคะ จะมีอยู่แค่핍니다 습니다แล้วก็จะเป็นรูป니은 는다 part 5152อ่ะมันจะเป็นสั้นๆ ให้เขียนแค่หนึ่งประโยคสองประโยคอย่างเงี้ยนะคะ จะเห็นมีแค่สองรูปก็คือรูปที่เป็นทางการกับ니은 는다ส่วน part ยาวๆอ่ะ니은 는다แน่นอนนะคะโอเคเนาะส่วนมากเขาใช้니은 는다กันอ่ะโอเคเนาะคราวนี้สำหรับอันนี้พอเข้าใจไหมคะ ได้ไหมทั้งเรื่องการเขียนอะไรเงี้ยเนาะนะคะ
อืม
ก็สามารถไปเปลี่ยนได้นะ ก็เป็น오늘แต่ถ้าจะใช้제ต้องเปลี่ยนกลับเป็น나นะระดับนี้ต้องใช้เป็น 나นะคะ
음, 오늘 은 내 생일이 다.
오 늘은
내
내 생 일이 다 อย่างเงี้ยนะคะนะ산책을
생 일 이 다.
했 다
했 다.
약속을 했다
다,
먹었다 อย่างเงี้ยนะคะ 이야기했다
다, 야, 했 다.
โอเคไหมพอเข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
อ่ะโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จบสำหรับอันนี้เนาะ